Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะ1647ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังครับมีคำถามให้ร่วมกิจกรรมลุ้น5รางวัลประจำวันนี้ถ้าฟังไม่ทันนะครับเข้าไปดูได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับหน้าแรกนะครับด้านล่างซ้ายจะมีสัญลักษณ์คำถามคลิกเข้าไปก็จะมีคำถามให้อ่านกันอีกครั้งหนึ่งเข้าไปอ่านคำถามประจำวันนี้ลุ้น5รางวัลผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus นะครับเข้าไปดูคำถามได้เลยนะครับแล้วก็ย้ำนะครับ2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่2ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับคุณผู้ฟังครับบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนรุกธุรกิจลิเธียมลงทุนเพิ่ม 1,200 ล้านบาทโดยคุณชัยวัฒน์โควาวิสารัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนเปิดเผยที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทนะครับมีอนุมัติให้บริษัทย่อยของทางบางจากเข้าลงทุนซื้อหุ้นเพิ่มทุนจำนวน50ล้านหุ้นในลิเธียมอเมริกาคอร์ปหรือว่า LAC ซึ่งเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์โตลอนโตประเทศแคนาดาและดำเนินโครงการเหมืองลิเธียมที่ประเทศอาร์เจนตินาและประเทศสหรัฐอเมริกาโดยได้ลงนามใน Investment Agreement กับ LAC เมื่อ 19 มกราคมที่ผ่านมาในฐานะที่บริษัทลูกของบางจากก็คือ BCPI เป็นผู้ลงทุนและ LAC เป็นผู้ออกหลักทรัพย์เพื่อขยายธุรกิจด้านทรัพยากรธรรมชาติและนวัตกรรมพลังงานนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเป็นช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกลขอบคุณปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.โดยปตท.สผ.ตั้งคณะกรรมการสอบสวนกรณีการจัดซื้อจัดจ้างเกี่ยวกับบริษัทโลสลอยนะครับตามที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อมวลชนนะครับคุณสมพรว่องวุฒิพรชัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.
ขอแจ้งว่าบริษัทได้ตั้งคณะกรรมการเพื่อดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงของการจัดซื้อจัดจ้างที่เกี่ยวข้องกับบริษัทโรลส์รอยซ์ในช่วงเวลาที่ปรากฏเป็นข่าวเพื่อรายงานคณะกรรมการบริษัทภายใน 30 วันและจะชี้แจงความคืบหน้าให้ทราบต่อไปโดยปตท.สผ.ขอยืนยันที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อย่างจริงจังภายใต้หลักการกำกับดูแลกิจการที่ดีและจริยธรรมธุรกิจเพื่อให้เกิดความโปร่งใสและยุติธรรมนะครับคุณผู้ฟังครับศุภาลัยจำกัดมหาชนเตรียมเปิดศุภาลัยพาร์ควิวปิ่นเกล้ากาญจนาเริ่มต้นเพียง3ล้านกว่าบาทอยู่บนพื้นที่โครงการประมาณ64ไร่ศุภาลัยพาร์ควิวปิ่นเกล้ากาญจนาโดดเด่นด้วยทำเลศักยภาพเดินทางสะดวกเชื่อมต่อติดต่อเมืองด้วยรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีตลาดบางใหญ่แวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตเทสโก้โลตัสอีเกียใหม่และโรงพยาบาลบางใหญ่เป็นต้นนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 1720 1720 แล้วกด 50 หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.supalai.com นะครับมาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวไปถึงกรณีศึกษาของหุ้นนวัตกรรมอย่าง Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนและก็ถือว่าเป็นหุ้นเด่นของหลายโบรกเกอร์ด้วยนะครับมาดูนะครับว่าทางผู้บริหารมองนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อย่างไรและจะส่งผลกระทบทางตรงและทางอ้อมต่อ Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนอย่างไรบ้างนะครับรวมทั้งแผนในการขยายงานและสร้างความเติบโตของ EPG ในปีนี้ปี 60 นะครับผมเชิญท่านรองศาสตราจารย์ดร.เฉลียว วิทูรปกรณ์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนหรือ EPG ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับท่านดร.เฉลียวสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณยุทธนาครับ
เรื่องของทรัมป์เนี่ยนะครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ทั่วโลกจับตามองมากๆเลยหลังสาบานตนรับตำแหน่งก็แถลงอย่างเป็นทางการแล้วก็เริ่มมี
ครับ ครับ
action หลายเรื่องออกมาแล้วด้วยนะครับอาจารย์มองยังไงเกี่ยวกับนโยบายที่หลายฝ่ายมองว่าแข็งกร้าวของโดนัลด์ทรัมป์ครับท่านอาจารย์เฉลียวครับ
ใช่ครับ ครับ ก็จริงๆแล้วถ้าเรามองจากมุมภายนอกเข้ามาภายในนะครับ เราจะเห็นได้ชัดเจนกว่าที่เรามองภายในออกไปภายนอกนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างของทรัมป์ก็เป็นประธานาธิบดีบนพื้นฐานของการเข้าใจในคนอเมริกันด้วยกันนะครับ ว่าเขาต้องการมีกินมีเกียรติเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนโยบายของรัฐบาลของอเมริกาโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะพูดถึงความสัมพันธ์3ส่วนก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ครับ
ที่ดูจากนโยบายของการเมืองหรือว่าทางด้านของเศรษฐกิจโดยส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็ใช้การเมืองนำเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องให้เศรษฐกิจกับคนที่เขาไปจัดระเบียบโลกก็เลยทำให้คนของอเมริกันเองก็มีลักษณะของการเดือดร้อน
อืม
เพราะฉะนั้นของทรัมป์มาเป็นประธานาธิบดีภายใต้คอนเซ็ปต์ America First นะครับแล้วก็
ครับ
Make America Great Again
อืม
มันก็เลยทำให้เขาเองกำหนดนโยบายที่จะ นำสิ่งต่างๆเข้าสู่คนของประเทศก่อน
ครับ
พอเศรษฐกิจนำเขาก็เลยมีการงดหรือว่าลดการช่วยเหลือในสิ่งที่เขาใช้การเมืองนำไปก่อนนะครับ
ครับ
เช่นการเมืองการคลังหรือว่าทางเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมทั้งหลายเนี่ยเขาก็จะลดงบประมาณที่จะไปแจกจ่ายทั้งโลกเนี่ยกลับ
ครับ
เข้ามาสู่ในประเทศของเขาที่ว่ากันเป็นล้านล้านเหรียญเลยทีเดียวนะครับ
จะเรียกได้ว่าเป็นนโยบายที่แทบจะกลับลำจากเดิมแทบจะเกือบสิ้นเชิงเลยใช่ไหมครับท่านอาจารย์ครับ
ใช่ครับ ใช่เลยครับนี่คือเป็นครั้งแรกเลยครับของอเมริกาที่เขาเน้นในเรื่องของการใช้เศรษฐกิจนำและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของเขาก็เลยออกมาเป็นในรูปแบบของการที่เขาต้องปกป้องคนของประเทศเขาโดยการกำหนดเรื่องภาษีต่างๆซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเมื่อมีกำแพงภาษีที่เกิดขึ้นมาโดยเฉพาะการค้าเนี่ยเศรษฐกิจเนี่ยคนที่เคยส่งของจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยอย่างจีนเนี่ยภาษีเฉลี่ยนำเข้าก็ประมาณ
อืม ครับ อืม
3% แคนาดาเม็กซิโกก็
ครับ
0.1% อย่างเงี้ยญี่ปุ่น 1.7% อย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยทำให้สินค้าที่ผลิตในอเมริกาสู้กับต่างประเทศเขาไม่ได้เพราะพื้นฐานของค่าแรงงานในอเมริกาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สูงดังนั้นเนี่ยเขาก็จึงจำเป็นที่จะต้องเพิ่มกำแพงภาษี
อืม
โดยจากจีนเนี่ย 3% นะครับจะขึ้นมา 45% เลย
โอ้โฮ
นะครับแล้วก็เม็กซิโกที่เคยอยู่ในนาฟตานะครับที่ส่ง
<chuckles>
0.1 เขาก็จะขึ้นภาษีไปถึง 35% เลยทีเดียว
อื้อฮื
นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนอเมริกันเห็นว่าโอ้สิ่งที่ทางทรัมป์ที่เขาเคยรับปากคำไว้นะครับ
อ ครับ
ว่าอเมริกา first
อืม
นะครับก็จำเป็นต้องดำเนินการเมื่อวันแรกที่เข้ารับตำแหน่งแล้วก็ดำเนินงานเนี่ยก็ยกเลิกการทำ
ครับ
TPP เลย
ครับอาจารย์มองว่านโยบายของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์จากที่เคยใช้นโยบายดอลลาร์แข็งมาโดยตลอดมันจะกลับกลายเป็นตรงกันข้ามกลับกลายเป็นยุทธศาสตร์ดอลลาร์อ่อนหรือเปล่าครับท่านอาจารย์
จริงๆแล้วโดยภาพรวมถ้าเศรษฐกิจเขาดีดอลลาร์เขาก็คงอาจจะไม่ทำให้อ่อนมากอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าในส่วนของเฟดเองที่เขาได้มีการคาดการณ์อยู่เรื่อยๆว่าถ้าเศรษฐกิจมีการเติบโตขึ้นเงินก็จะไหลเข้าประเทศมากขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
พอเงินนอกต่างๆไหลผ่านเข้ามาทางตลาดทุนตลาดการเงินมากขึ้น
ครับ
การขึ้นดอกเบี้ยก็ต้องสูงขึ้นค่าเงินของดอลลาร์เองในตลาดโลกก็จะสูงขึ้น
อาจารย์มองว่านโยบายของทรัมป์จะไม่ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนลงมามากๆอย่างที่หลายฝ่ายกังวลเหรอครับ
เขา ผมก็คาดไว้อย่างนั้นนะเพราะถ้าเขาอ่อนลงมากๆเนี่ย
ครับ
มันไปสวนทางกับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่โลกเนี่ยมองว่าเขาเป็นประเทศหลักที่เป็น
อืม
GDP ระดับ 25% ของโลก
อา
ที่ 18 ล้านล้านเหรียญนะครับ
ครับ ครับทีนี้มาดูนะครับว่าจากนโยบายของประธานาธิบดีคนที่ 45 ของสหรัฐประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยส่งผลกระทบยังไงต่อ EPG Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนบ้าง กระทบทางตรงไหม หรือถ้าไม่กระทบทางตรงเนี่ยโดนทางอ้อมตรงไหนยังไงบ้างไหมครับท่านอาจารย์เฉลียวครับ
ครับโดยปกติเนี่ยครับเรามีธุรกิจในอเมริกาโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นขนาดประมาณสัก 10% ของกลุ่มเราอยู่แล้วนะครับเรื่องของรายได้แล้วเราก็มีการลงทุนที่นั่นเกือบ500
ครับ
ล้านเหมือนกันนะครับการทำธุรกิจก็ปีนี้ก็เป็นขึ้นปีที่17ละนะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยมีฐานในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านขององค์กรฐานการผลิตนะครับแล้วก็ฐานจัดจำหน่ายทั่วทั้งประเทศอเมริกามา17ปีนะครับทำให้เราเองเนี่ยมีลักษณะของการขายในสินค้า
ครับ ครับ
Aeroflex ซึ่งเป็นวัสดุก่อสร้างเมื่อเศรษฐกิจต่างๆที่เขายังไม่เคยเติบโตขึ้นเราก็ยังขายและเติบโตขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ
ครับ
เมื่ออเมริกาเนี่ยเขาจะพัฒนาประเทศของเขามันก็ย่อมส่งผลที่จะทำให้ขนาดของธุรกิจขนาดของตลาดโดยเฉพาะป๊อปคอร์นก็คือ Property and Construction นะครับ
อืม
ที่เรื่องการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์การพัฒนาในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของวัสดุการก่อสร้างก็จะทำให้เกิดการใช้วัสดุก่อสร้างที่เติบโตขึ้นมาเยอะ
ครับ ครับ
มันก็จะทำให้ทางด้านของการค้าการขายในอเมริกาของเรานะครับ
อืม
จะเติบโตขึ้นนะครับแม้ว่าในช่วงนี้มันต้องใช้เวลาในการปรับตัวของประเทศอเมริกาด้วยนโยบายของทรัมป์เมื่อประชากรเขาเนี่ยมีงานทำมากขึ้นนะครับแล้วก็มีกิจการธุรกิจต่างๆดีขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับภาษีต่างๆที่เขาจ่ายน้อยลง
ครับ
นะครับก็ทำให้เขามีกำลังซื้อมากขึ้นเพราะฉะนั้นการซื้อในเรื่องเกี่ยวกับของกินของใช้ของต่างๆเนี่ย
ครับ ครับ
เรามีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของ Aeroflex ของเราก็คือเรื่องของ EPP นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นในลักษณะของภาชนะนะครับแพคเกจจิ้งเรื่องของถ้วยนะครับน้ำดื่มแล้วก็ทางด้านอาหารกลุ่มเหล่านี้อาจจะเป็นหนึ่งในช่วงที่เราสามารถเข้าไปจัดจำหน่ายหรือว่าไปตั้งถิ่นฐานโดยใช้พื้นฐานของ
อืม ครับ
Aeroflex ที่เรามีโรงงานอยู่ที่เทนเนสซีอยู่แล้ว
ครับ
นะครับเมื่อเขามีการดื่มการกินการอุปโภคมากขึ้น
ครับ
มีธุรกิจในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการใช้ยานยนต์ต่างๆมากขึ้นซึ่งผมก็มั่นใจนะครับว่าเขาก็คงจะทำให้ในส่วนของการเติบโตในธุรกิจทั้ง 3หลักของเราเนี่ยควบคู่ไปกับการเจริญเติบโตของอเมริกาถ้าเขาทำได้จริงนะครับ
ครับ ครับ ฟังดูแล้วน่าจะเป็นผลดีต่อ EPG อย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ผมว่าชัดเจนครับในเรื่องของผลดีที่เกิดขึ้นในตลาดอเมริกาซึ่งเรามีประมาณ
ครับ
10% อยู่แล้วนะครับ
ครับนี่เป็นนโยบายของทรัมป์ถามว่าจะส่งผลกระทบยังไงต่อ EPG ฟังดูแล้วอาจารย์เฉลียวบอกว่าส่งผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมนั่นแหละแต่ว่าเป็นผลกระทบในเชิงบวกนะครับถ้าดูจากนโยบายเบื้องต้นของทรัมป์นะครับ
ครับ ครับ
มาอัปเดตกันหน่อยครับท่านดร.เฉลียวครับว่าปัจจุบันธุรกิจหลักๆของ EPG ประกอบด้วยกี่ส่วนและแต่ละส่วนทำอะไรบ้างครับท่านดร.เฉลียวครับ
กิจการของทาง EPG เราเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมที่สร้างสรรค์นะครับธุรกิจหลักๆของเรานะครับก็คือในเรื่องของฉนวนกันความร้อนนะครับในเรื่องของ
ครับ ครับ
Aeroflex
ครับ
ซึ่งเรามีมาอายุมา 38 ปีแล้วนะครับ
ครับ
มียอดจำหน่ายเมื่อปีที่แล้วนะครับทั้งปีเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,600 ล้านบาทในส่วนนี้เราก็ใช้ไปทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศมีโรงงานทั้งในจีนอเมริกาแล้วก็ที่อินเดียนะครับ
ครับ ครับ
ส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นส่วนของทางด้านเกี่ยวกับแอโรคลาส
อืม
ซึ่งก็เป็นธุรกิจปีนี้ขึ้นปีที่21แล้วนะครับ
แอโรคาร์ดนี่ทำอะไรครับอาจารย์ครับ
ทำ แอโรคลาสเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการทำส่วนที่เป็นพื้นกระบะรถยนต์นะครับแอโรคลาสที่เป็นลักษณะของตัวปูพื้นกระบะนะครับแล้วก็เป็นพวกหลังคากระบะแล้วก็พวกเกี่ยวกับบันไดข้างรถของรถกระบะหรือว่ารถทางด้านของ
อืม อืม
SUV
ครับ
นะครับรวมทั้งทางด้านของตัวกันชนหน้าหลังของรถที่เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลหรือว่ารถกระบะนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับตัวเนี้ยเราก็ทำร่วมกับทางด้านของการไปซื้อ CJM ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับ 4x4
ครับ
ซึ่งสองส่วนเนี่ยปีที่แล้วคือปีปิดงบประมาณของเราประมาณมีนาคมนะครับ
ครับ
ซึ่งมีนาคมปีที่แล้วเนี่ยเราก็ปิดที่ยอดของ Aeroclass กับ CJM รวมกันประมาณ
ครับ
3,600 ล้านบาทนะครับส่วนที่3ก็จะเป็นเรื่องของตัว
ครับ
Packaging นะครับ
ครับ
Packaging ของ EPG เนี่ยปีนี้ก็ขึ้นปีที่15แล้วนะครับเราก็มีการเติบโตปีที่แล้วนะครับที่มีนาคมปี16 เราก็ขายได้ถึงประมาณเกือบ
ครับ ครับ
2,600 ล้านบาท
แพคเกจจิ้งสำหรับบรรจุอาหารเป็นหลักเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของบรรจุพวกถ้วยน้ำดื่ม
ถ้วยน้ำดื่มอืม
นะครับ เป็นหลักแล้วก็มีในส่วนของตัวที่เป็นบรรจุเรื่องเกี่ยวกับอาหารเป็น frozen food ตามมาเป็นตัวรองขึ้นมาครับ
อืม นะอันนี้เป็นประเภทที่3นะครับ
ประเภทที่4ก็คือเรื่องของการ joint venture ร่วมทุนนะครับ
อืมอืม
เราก็จะมีร่วมทุนอีก2บริษัทใหญ่ๆของเรานะครับที่ตั้งในประเทศไทยก็คือทางด้านของโตไกอีสเทิร์นรับเบอร์นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ซีออนแอดวานซ์โพลิมิกซึ่งก็เป็นบริษัทชั้นนำของโลกที่มียอดขายแล้วก็มีชื่อเสียงในระดับแนวหน้าของโลกเลยทีเดียวนะครับ
ครับ นี่คือ4ประเภทธุรกิจหลักๆของ EPG Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนนะครับ1 ก็คือประเภทฉนวนกันความร้อนต่างๆ2ก็คือปูพื้นกระบะปูพื้นรถยนต์นะครับชิ้นส่วนต่างๆนะครับ3 ก็คือแพคเกจจิ้งนะครับเกี่ยวกับถ้วยน้ำดื่มแล้วก็บรรจุภัณฑ์อาหาร
ครับผม ครับ ครับผม ใช่ครับ
frozen นะครับและประเภทที่ 4ก็คือเป็นบริษัทร่วมทุนเป็น
ใช่ครับ
Joint Venture กับพันธมิตรต่างๆนั่นเองนะครับนี่คือ 4ประเภทธุรกิจหลักๆของ
ใช่ครับ
EPG Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนนะครับขยับมาดูแผนในการสร้างความเติบโตและความแข็งแกร่งของ
ใช่ครับ
EPG ทั้งในและต่างประเทศสำหรับปีนี้ปี 60 คาบเกี่ยว 61 วางแผนไว้ยังไงจะขยับขยายตรงไหนบ้างครับท่านอาจารย์เฉลียวครับ
ครับก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกนะครับว่าเราปิดงบบัญชีนะครับที่มีนาคมเราก็ยังเหลืออีกหนึ่งไตรมาสระหว่างมกราคมกุมภามีนา
ครับ
ซึ่งเราเคยตั้งไว้ว่าในปีนี้นะครับ1617มีนาเนี่ยนะครับเราควรจะทำยอดขายให้แตะ 10,000 ล้านบาทนะครับ
อืม
ซึ่งนั่นหมายความว่าเรายังมีอีก1 quarter 1ไตรมาสคือมกราคมกุมภามีนาเนี่ย
ครับ
ในการที่จะ run ให้ได้ถ้าเราทำได้นะครับในปีนาเมษา17เนี่ยนะครับขึ้นไปถึงมีนา18เนี่ย
นะ ครับ ครับ ครับ
เราก็จะตั้งเป้าให้มีการเติบโตอีกประมาณสัก 15% นะครับ
ครับ
ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเราแตะหมื่นล้านได้นะครับ
ครับ
เราก็คงจะมีการตั้งในส่วนการเติบโตในปี 1718 ขึ้นไปอยู่บวก 15% ครับ
ครับในโครงการในประเทศจะทำอะไรโครงการในต่างประเทศจะทำอะไรอีกบ้างครับอาจารย์เฉลียวครับ
โอ้จริงๆในส่วนของที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
เราเองก็มีการพัฒนาในเรื่องของธุรกิจหลักๆของเราเนี่ยทั้งด้านของฉนวนแอโรเฟกสำหรับการก่อสร้างซึ่งในประเทศและต่างประเทศนะครับ
ครับ
เราก็มีการขยายกำลังการผลิตไปที่อเมริกามากขึ้นนะครับซึ่งเราก็จะลงทุนอีกประมาณร่วม200ล้านนะครับ
อืม ครับ
ว่าจะไปเพิ่มในเรื่องเกี่ยวกับประสิทธิภาพของเครื่องจักรนะครับทำทางด้านของพวก automation high speed technology นะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของทาง Aeroklas เองเนี่ย
อืม
เราก็จะมีการเพิ่มในเรื่องเกี่ยวกับการลำผลิตในส่วนของการทำเรื่องของตัวที่เป็นหลังคาแล้วก็ในส่วนของพวก side step และอุปกรณ์อื่นๆมากขึ้นส่วน EPG เองเนี่ยเราเพิ่งทำในส่วนของโครงการทางด้านของ Factory Model ที่ใช้ความเร็วสูงมาก
ครับ
ซึ่งตัวนี้แหละจะเป็นตัวที่เราสามารถทำโมเดลนี้ไปติดตั้งได้ทั่วโลกทีเดียว
อืม ดีครับดีครับ
เพราะเราสามารถที่จะทำให้ยอดขายต่อคนต่อปีเนี่ยนะครับทำได้มากกว่า10ล้านบาทต่อหัวต่อคนต่อปี
ครับ ดีครับดีครับ
ซึ่งถ้าเราทำได้เราก็ขยายไปทั่วโลกได้ครับ
ครับดีครับอาจารย์ครับอยากให้ช่วยสรุปจุดเด่นจุดแข็งของทาง EPG Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนขอไม่เกิน3ข้อครับท่านดร.เฉลียวครับ
การเจริญเติบโตเราเน้นในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของนวัตกรรม
อืม
แล้วก็เทคโนโลยีในการผลิตความเร็วสูง
ครับ
เรามีสิทธิบัตรมากกว่า500ฉบับ
อืม
นั่นก็ยืนยันว่าสินค้าเราได้ถูกป้องกันในการที่จะอยู่ในประเทศและต่างประเทศได้อีกยาวนาน
ครับ
นะครับส่วนที่2เนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตราสินค้า
อืม
เราจะเน้นในเรื่องตราสินค้าของสินค้าของเราทุกตัวเนี่ย
ครับ
ไปจดลิขสิทธิ์ตราสินค้าของเรามากกว่า87ประเทศทั่วโลก
ครับ
แล้วทำให้เราเป็นธุรกิจที่มีการขายด้วยสินค้าของเราเองเราพัฒนาจาก
อืม
OBM เนี่ยนะครับก็มาเป็น
ครับ
OEM คือไปรับจ้างผลิตในส่วนเทคโนโลยีของเราให้กับทางด้านของบริษัทชั้นนำของโลกได้
อืม ครับ
แล้วก็พัฒนาตัวเองมาเป็น ODM
อืม
ก็คือเป็น Original Design Manufacturer ก็คือร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้กับทางด้านของบริษัทชั้นนำของโลกได้ด้วย
ครับ
เป็นการสร้างทางด้านของคุณค่าแล้วก็จำนวนขายมากขึ้นได้
ครับ
ตัวที่3ก็คือเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของการเป็น global player ผู้เล่นระดับโลก
อืม
เพราะว่าการขายของเราไม่ได้ขายแค่65ล้านคนแต่เราขายถึง
ครับ
7,000 ล้านคน
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละครับคือตลาดที่มีการขยายได้อย่างไม่จำกัดจริงๆ
ครับ นี่คือ3จุดเด่นจุดแข็งจุดแตกต่างสำคัญของ EPG Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนนะครับอยากจะฝากอะไรไปยังผู้ถือหุ้นจะฝากอะไรไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
ครับ EPG เองเราลงทุนโดยพื้นฐานของความเน้นเรื่องของธรรมาภิบาลเราถึงได้มีการใช้บริษัทชั้นนำของโลกเป็น auditor
อืม
ท่านมั่นใจได้ว่างบการเงินของเรานั้นเป็นงบการเงินที่ผ่านการตรวจสอบจากบริษัทชั้นนำในระดับโลกส่วนที่2เนี่ยการลงทุนการขยาย
ครับ
นะครับเราจะมีการลงทุนบนพื้นฐานของความแน่นอนของเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับของระดับประเทศก็ระดับโลก
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจะทำยังไงก็ตามเพื่อให้ธุรกิจและก็ผู้ถือหุ้นและก็ผู้เกี่ยวข้องทุกคนนั้น
อืม
ได้ทราบถึงการนำธุรกิจสู่ความยั่งยืนทุกความยั่งยืนจะนำไปซึ่งความก้าวหน้า
ครับ
ทุกความก้าวหน้าของเราจะนำมาซึ่งความสุขของทุกๆคน
ครับ
และทุกความสุขของทุกคนนั้นจะนำมาซึ่งความมั่งคั่งและก็อยู่ดีกินดีด้วยกันครับ
ครับท่านอาจารย์เฉลียวครับเคยมีนักวิเคราะห์เปรียบเทียบว่า EPG เนี่ยเป็น growth stock อาจารย์คิดยังไงกับคำพูดนี้ครับ
ครับการเป็น growth stock ได้นั้นจะต้องมีอัตราการเติบโตที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยแล้วก็มีมาตรฐานการทำกำไรที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย
อืม
นะครับเป็น HG HM แล้วถึงจะนำไปสู่ High Price ก็คือราคาในตลาดที่มีการเติบโตสูงขึ้น
อืม
ดังนั้นการเติบโตของเรานะครับที่ผ่านมาเราก็มีการเติบโตเหนือกว่าค่าเฉลี่ยมากกว่า 15% ในกำไรนั้นเราทำกำไรเมื่อปีที่แล้วนะครับในอัตราส่วน bottom line เนี่ยระดับที่กำไรสุทธิที่ประมาณ 16.1% นะครับ
ครับ
แล้วก็การเติบโตของหุ้นตลอด 2 ปีที่เราเข้าตลาดมาเนี่ยนะครับ
ครับ
จะมีการเติบโตโดยค่าเฉลี่ยต่อปีที่ราคาเปิดตลาดที่ IPO 5.80 บาทณปัจจุบันนะครับ
ครับ
ก็ประมาณ 13.90 บาทก็มีการเติบโตประมาณ
อืม
40 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่คือที่มาว่าทำไมนักวิเคราะห์ถึงได้เปรียบเทียบ EPG Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนว่าเป็น Growth Stock นะครับเอาละครับชัดเจนวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับท่านดร.เฉลียวครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับคุณยุทธนาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาและท่านผู้ฟังครับ
ครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.เฉลียว วิทูรปกรณ์รองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Eastern Polymer Group จำกัดมหาชนหรือ EPG นะครับมาพูดถึงผลกระทบจากนโยบายของทรัมป์ต่อ EPG ทั้งทางตรงและทางอ้อมและแผนในการขยายงานของ EPG ในปีนี้ด้วยนะครับมีมาฝากกันคุณฟังครับเบนซ์ สตาร์แฟกขอตอบแทนลูกค้าหลังประสบความสำเร็จจากยอดจองและยอดขายปี 2559 เร่งเครื่องจัดแคมเปญพิเศษมากกว่าคำขอบคุณ Thank you Program สำหรับรถยนต์ Mercedes-Benz รุ่น S500e Plug-in Hybrid และรุ่น SLC 300 AMG Dynamic รถสปอร์ต Roadster เปิดประทุน 2 ที่นั่งตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Benz Star Fac โชว์รูมอยู่บนถนนวิภาวดีรังสิต 02-248-6699 02-248-6699 หรือ www.starfac.co.th ครับข่าวดีสำหรับทุกธุรกิจกับผู้ช่วยดีๆที่ทุกธุรกิจต้องมีในออฟฟิศนะครับ Office Mate Catalog 2017 เล่มเดียวครบตอบโจทย์ทุกธุรกิจลงทะเบียนได้ฟรีวันนี้ที่ www.officemate.co.th หรือติดต่อรับได้ที่ร้าน Office Mate มากกว่า 70 สาขาทั่วประเทศหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Office Mate Contact Center 02-739-5555 02-739-5555 โดยจะมีบริการจัดส่งแคตตาล็อกฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือรายการ Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมทาง FM 101 เราพบกันทั้งเสาร์และอาทิตย์บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปทาง FM 101 แห่งนี้นะครับอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ด้วยนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วพรุ่งนี้ผมยุทธนากลับมาใหม่ที่นี่เวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ ช่วงชีวิตก้าวหน้าธุรกิจก้าวไกล Money Plus ฉลาดลงทุนเพิ่มพูนเงินออมดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบางจากผู้นำพลังงานทดแทนบริษัทไทยเรนอาคาคอร์ปอเรชั่นจำกัดเช่ารถโทรเลยนะ1647